สวัสดีคลิปครับผมโอ้ฝนตก เจอช็อตเด็ดครับฟรีล้อฟรีล้อ เออเออ เอ้ย เอ้ยว่ะ ตกมาให้รำคาญนี่เนาะ สู้เขาสู้เขา เอาอีกแล้วคันนี้เอา โอ้สโลเหลืองดันแทบไม่ไหว
โอ้ยดันมาอย่างเดียว
เอา พอกันพอกันพอกัน พอกัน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  เอาลงก่อน ไอ้ถอยอะไรวะล่ะบัดนี้
ได้ครับได้ได้
โอ้ยแชะแชะแชะ ปั๊บ แก้ว
ตอนเราคิดไหน ไม่ได้เมื่อกี้เราใส่ลงมัว
ตะแหลมก็ไปพอตะแหลมแล้วนี่
แรงลงอีกก็ไหลอ่ะ แต่ว่าไม่โคไปอยู่ข้างหลังเมื่อกี้โต๊ะคุณเลยเนี่ยแม่งไหล
มันมือนี่ น้ำข้านฝนนี่พายเลยวะ
ขึ้นได้นิดเดียวเองก็ท่าน
เรียบร้อยแต่ละคัน
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
พอพอพอ โน่นเนี่ยทัดดูตารางเลย วู้ จุยเอ้ยจุยจุย อย่าว่าแต่รถเลยนี่
พี่นัทขึ้นขั้นอ่ะพี่นัทอยู่มึงเนี่ยเกือบมึงขึ้นกัน ผมจับแกขึ้นมาก็ท่านเลย
พี่นัทคือรถเป้าอ่ะ
รถหนัก
อ๋อ
รถหน้าพอดีพี่นัทออกมาเกือบขึ้นมาพ่น
ตะแหลมสวยเลยครับ
ได้จับจริงอ่ะ ก็ไม่ต้องบอกไหนเลยมันมุ่งกัน ไหลดิ
โอ้ยแล้วเราจะออกได้ไหมนี่ ดูดินติดโอ้เหนียวดีปะ ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่ ขึ้นมาแม่ ขึ้นบ่อไม่ทันนะครับฝนมา โอ้
นอนนาเลยนอนนาเลยสภาพเนี้ย บ้านนอน
เละโอ้ตกแห้งก็หันเลย
แม่ตัวเลยโอ้ยนิดเดียวได้ไปเมื่อกี้
เอ๊ะเขาขึ้นก่อน
ดำดิน ดำดินจะออกตัวแห้งดินมันลาก ค่อยๆออกตัวให้มันเป็นกอง
ไหลพวกไม่โค่นเลยเว้ย ไปโอไปโก้กระแทก
ลงมายังนี่ลงมายังนี่เบิ้งดูเกือบผมเนี่ย โอ้ย ยังอยากลงมาอยู่เนาะเจ้าก็ได้
แต่จะไม่ไว้คนนี้เนาะเจ้า
โอ้ยจะลงไปตาย
โอ้เป็นคอนเทนต์เลยแหละ
ลงไปตายเลย
ขึ้นมาแม่ชาติขึ้นมาแม่ ไม่เหงาเหรอ
ขึ้นได้ปะเลย
ขึ้นบ่ ขึ้นไม่ได้หรอก
นั่งยิ้มอยู่แหละบอกที่บ้าน
<laughs>
มันแล่นรถจากรถไฟก้าวว่าจะท่านคนเด่น มันนั่งอยู่ทั้งรถเรา แล่นลงรถ ท่านกับ
วันนี้ ตรงแห้งอยู่เด้ตรงแห้งก็เหมือนเนาะ
แม่กลัว
เดี๋ยวเลย มือมันขึ้นได้อีกอ่ะ
โอ้ไมโครยังลื่นอ่ะ
มันโคยังมือเนาะ ดันด้วยนี่ไปโคไหลขึ้นแล้ว รถหนักเนาะ
เสียวเลยวะ
เดี๋ยวเทขี้ดินทิมก่อน
สู้ต่อกันไปครับ งานหน้าฝนต้องทำใจครับ
เซ็งครับคนขับเซ็งครับ
ไล่สดเลยคนขับเก่งมาก
ขับเซ็งแล้ว
มีเฟียด เจ็บปูบ่สงสารเบิ่งแน่
<laughs>
18เที่ยววันแหละ
เจ้าต้องไปบอก เจ้าต้องไปบอกเจ้าติดตาม YouTube ข่อยเด้อแล้วเขาจะรู้หน้างานว่ามันเป็นจังไดร่างใดมือหนึงได้จังได
เออ
งานหน้าฝนเอาที่8เที่ยว
อ้าว
ก็ได้ดอก
ลงมาอย่างเสียดใส่บัด
รื่นจะนับ โอ้ยขี้ดินติดเกือบ อุ้ยว่ะ เหนียวดีดี ทำอะไรอ่ะทำอะไร
ฝนมันไม่ได้ตรงให้หน้าแต่ว่าหนามันเละมัน แหงมันติด
อันนั้นก็ที่นี่มึง
ยาสูบนะ
แต่บทยังแห้งเนาะ
ฮะ
อยากไหลขึ้นอ่ะ
มอสลอทอ โอเคครับ ดูช็อต เดี๋ยวมันจะมีช็อตเด็ดอีกนะครับรถตะแหลมมันอยู่ตรงนั้นนะครับไปไม่ได้นะติดแงกเลย คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับใน YouTube 6 ล้อเป็นฝุ่นครับผม สวัสดีครับ